สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้น้องจะพามาดูสินค้าในโกดังป๊าป๊าช็อปนะคะป๊าป๊าช็อปไพลิน 2B1 นะคะ เดี๋ยววันนี้น้องจะพาดูของทั้งโกดังเลยนะคะพี่ๆค่ะ จะพามาเที่ยวชมนะคะ เหมือนกับมาที่ร้านเองเลยนะคะพี่ๆค่ะ จะพามาเที่ยวชมเหมือนมาที่ร้านเองเลยนะคะ ใครอยากได้กระสอบมือสองสวยๆไปขายนะคะ น้องแนะนำเลยนะคะ มีงาน สวยๆเยอะมากนะคะ ใครอยากได้กระสอบสวยๆไปขายน้องแนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาดูงานสวยๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานกระสอบ mix bag นะคะ กระสอบ mix bag เป็นงานกระเป๋านะคะพี่ๆค่ะ กระเป๋าแฟชั่นนะคะ กระเป๋าแฟชั่นบนแบรนด์นะคะ ใครอยากได้งาน กระเป๋ากระสอบกระเป๋าสวยๆไปขายนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นงานกระสอบกระเป๋าที่ยังไม่ผ่านการคัดนะคะ พี่ๆค่ะกระสอบกระเป๋าที่ยังไม่ผ่านการคัดนะคะ ถ้าใครสนใจรับทักมาได้เลยจ้า ตัวนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ 1,800 นะคะ 45 กิโล กระสอบลูกใหญ่ๆเลยนะคะ กระสอบลูกใหญ่ๆเลยนะคะ กระสอบยังไม่ผ่านการคัดมีแบรนด์นะคะ พี่ๆค่ะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ ส่วนที่อยู่ตรงนี้เป็นงานกางเกงสแล็กนะคะ งานกางเกงสแล็กนะคะ Man Dress Pants นะคะ Man Dress Pants งานกางเกงสแล็กสีสุภาพนะคะ สี earth tone นะคะ earth tone ดำครีมอะไรประมาณนี้สไตล์นี้นะคะ น้ำตาลนะคะ กางเกงสแล็กทำงานผู้ชายนะคะ Man Dress Pants นะคะพี่ๆค่ะ Man Dress Pants 2,200 บาทนะคะ 2,200 บาท ได้ 100 ตัวนะคะ ตกทุนตัวละ 22 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า ตกทุนตัวละ 22 บาทเท่านั้นนะคะ อยากให้ได้ไปนะคะ งานขายดีนะคะ Man Dress Pants จ้ะพี่จ๋า ตัวนี้ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ งาน hoodie นะคะ งาน hood นะคะ hood sweater เบอร์1นะคะ hood sweater เบอร์1นะจ๊ะพี่จ๋าใครอยากได้ hood แบรนด์นะคะ hood แบรนด์นะคะ สวัสดีค่ะพี่หมิวนัชชายา กางเกงยางยืดมาประมาณวันที่ ตอนนี้ตู้มันกำลังมานะพี่นะ กำหนดตู้เนี่ยจะเข้า น่าจะกำหนดเดิมเนี่ยจะเข้าวันนี้ แต่ทีเนี้ยตอนนี้ตู้มันยังมันกำลังมาจะถึงไทยแล้วนะพี่นะ น่าจะอีกสักประมาณ 3-4 วันนะคะพี่จ๋า 3-4 วันนะ ของมาเต็มนะพี่นะ ของมาอีกเยอะมากมาทั้งตู้เลยนะ ใครรอตู้อยู่นะพี่นะ จัดเต็มนะคะ จัดเต็มนะพี่นะ ของมานะพี่นะ แบรนด์เยอะมากนะคะ แบรนด์แน่นๆทุกกระสอบนะคะพี่จ๋า กระเป๋าสวัสดีค่ะพี่น้ำฝน พี่น้ำฝนคำนี้กระเป๋าอยู่ที่ 1,800นะคะ mix bag ใครรับกระเป๋านะคะ ตัวนี้ยังไม่ผ่านการคัดนะคะ มีแบรนด์นะพี่น้ำฝนนะ รุ่นนี้มีแบรนด์นะคะเอาไปเปิดหาแบรนด์ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าถ้าใครรับก็ทักมานะคะ ตัวนี้งาน hood นะคะงาน hood นะคะพี่จ๋า hood เบอร์หนึ่งนะคะ hood แบรนด์นะพี่นะ hood แบรนด์นะจ๊ะพี่จ๋า hood เบอร์หนึ่ง hood แบรนด์ใครอยากได้ hood แบรนด์นะคะตัวนี้กระสอบละ 4,000 นะจ๊ะขอย้ำว่าเป็น hood แบรนด์นะจ๊ะพี่จ๋า hood แบรนด์นะคะ จะไม่ได้เป็น hood แบบ hood ธรรมดานะคะเป็น hood เน้นแบรนด์นะจ๊ะพี่จ๋า hood แบรนด์อยู่ที่ 4,000 บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าถ้าใครรับ กระสอบ hood นะคะเหลืออยู่แค่4ลูกเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋ามีรีวิวในเพจไหมจ๊ะมีจ้ะพี่น้ำฝนพี่น้ำฝนทักมาได้เลยนะคะมีรีวิวนะคะพี่จ๋า อ่ะ hood แบรนด์นะใครอยากได้ hood แบรนด์นะคะกระสอบละ 4,000 บาทเท่านั้นนะพี่นะขอย้ำว่าเป็น hood แบรนด์นะจ๊ะ hood แบรนด์ล้วนนะจ๊ะพี่จ๋าจะไม่ได้เป็น hood ธรรมดานะคะ hood แบรนด์ล้วนจ้า ตัวนี้จะเป็นงาน Lady T-shirt นะคะพี่จ๋างานสวยๆที่อยู่ตรงนี้นะคะ Lady T-shirt จ้ารีวิวกางเกงยีนให้ดูบ้างสิคะได้เลยค่ะพี่จ๋าพี่ดูจ้ะกางเกงยีนสีโคตรเข้มนะพี่นะกางเกงยีนสีโคตรเข้มนะคะพี่จ๋าใครอยากได้กางเกงยีนสี เข้มๆแบบนี้นะพี่นะขอย้ำว่าเข้มทุกลูกนะพี่จ๋าขอย้ำว่าเข้มทุกลูกนะคะกระสอบหนึ่งนะคะโมเดิร์นยีนนะคะ 2,100 ได้100 ชิ้นนะคะโมเดิร์นยีน 2,100 ได้100 ชิ้นคุ้มที่สุดนะพี่นะคุ้มที่สุดนะสีคือโคตรเข้มแบนๆนะพี่นะสีคือโคตรเข้มแบนๆนะคะรุ่นนี้ขายดีมากนะคะพี่จ๋ารุ่นนี้ขายดีมากนะคะเอาไปไม่เสียใจสีเข้มสะใจแน่นอนนะคะพี่จ๋า น้องแนะนำเลยนะคะตัวนี้เป็นงานรุ่นขายดีอันดับหนึ่งนะคะตัวนี้ 2,100 ได้100 ตัวตกทุนตัวละกางเกงยีนขายาวนะพี่นะกางเกงยีนขายาวผู้หญิงนะคะตกทุนตัวละ21 บาทเท่านั้นนะพี่จ๋า ตกทุนตัวละ21 บาทเท่านั้นนะพี่นะคุ้มเกินคุ้มนะคะพี่จ๋าคุ้มเกินคุ้มนะคะน้องแนะนำให้เอาไปเลยนะคะโมเดิร์นยีนนะคะพี่จ๋า 2,100 นะอยากให้เอากันไปคนละลูกนะไม่เสียใจนะคะพี่จ๋าขายดีแน่นอนนะคะพี่ขา อ่ะตัวนี้ Lady T-shirt นะคะงานเสื้อยืดหญิงนะคะพี่จ๋ากระสอบนี้จะเป็นงานเสื้อยืดผู้หญิงจะเป็นงานไซส์ ผู้หญิงนะจ๊ะพี่จ๋าจะไม่ได้ใหญ่มากนะถ้าเป็นงานเสื้อผู้หญิงนะเสื้อผู้หญิงจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะเสื้อผู้หญิงจะเป็น S M L XL นะจ๊ะพี่จ๋า S M L XL สวยๆไซส์ปกตินะคะสวยๆไซส์ปกติสวัสดีค่ะพี่เพื่อนแพรผ้ากระสอบสวัสดีจ้า ตัวนี้ Lady T-shirt นะพี่นะ Lady T-shirt เสื้อยืดผู้หญิงนะคะพี่จ๋า ตอนนี้จัดโปรอยู่นะคะ ถ้าใครรับก็ทักมานะคะ ปักปักค่ะ สวัสดีค่ะ ร้อนไหมคะ โรงเกลืออย่างร้อนเลยพี่ โรงเกลือแดดอย่างแรงเลยนะพี่นะ แดดอย่างแรงเลยนะตอนนี้นะพี่นะ ที่โรงเกลือนะคะ ตัวนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นงาน Oversize Dress นะคะ Oversize Dress นะคะ โปรโมชั่นอยู่ที่ 3,000 นะคะ ใครรับ Oversize Dress ทักมาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า งาน Oversize Dress นะคะ เดรสสาวอวบสวยมากนะคะ เดรสสาวอวบสวยมากนะคะ ของที่สั่งที่อยู่ในตู้กำลังมาจ้ะพี่จ๋า ตู้กำลังมาพี่เพื่อนแผ่น้องอยากจะบอกว่า ตู้กำลังมานะ ไม่เกินวันที่ 1อ่ะน้องคิดว่าถึงนะพี่นะ ตอนนี้ล่องเรือมาถึงที่ชลบุรีแล้วนะกำลังเคลียร์ภาษีนะพี่นะ กำลังเคลียร์นะคะพี่จ๋าเดี๋ยวเคลียร์ภาษีเสร็จแต่น้องรีบแจ้งเลยนะพี่นะ เรานำเข้ามานะคะพี่จ๋างานของเรานะคะ เป็นงานกระสอบนำเข้านะคะ กระสอบยังไม่ผ่านการคัดนะคะพี่จ๋า กระสอบของน้องเนี่ยยังไม่ผ่านการคัดทุกกระสอบนะคะ พี่จะได้แบรนด์เน้นๆนะคะพี่จ๋าได้แบรนด์เน้นๆทุกกระสอบได้งานคุณภาพดีนะคะ เป็นกระสอบพี่จะเป็นคนเปิดคนแรกนะคะพี่จ๋าเป็นกระสอบที่พี่จะเป็นคนเปิดคนแรกนะคะ จะยังไม่ได้มีใครมาเอาแกะของดีของพี่ออกไปนะคะ พี่จะได้เปิดลงมาจากตู้ปุ๊บส่งปั๊บเลยนะคะพี่จ๋ากระสอบที่อยู่ในตู้นะลงมาจากตู้ปุ๊บส่งปั๊บไม่มีการคัดของดีออกนะคะ ใครอยากได้ของสวยๆนะคะ ของสวยๆงานเป็นแบรนด์นะคะ แนะนำสั่งได้นะคะพี่จ๋าสกอตล้วนราคาเท่าไหร่สวัสดีค่ะพี่จัสมินไงล่ะ สกอตล้วนเสื้อใช่ไหมจ๊ะถ้าเสื้อสกอตล้วน flannel blouse จะอยู่ที่ 3,500 แต่ถ้าว่าจะเป็นเชิ้ตชายรวมหญิงนะพี่นะ ชายรวมหญิงนะคะ ชายรวมหญิง flannel blouse อยู่ที่ 3,500 ถ้าเป็น flannel เชิ้ตอยู่ที่ 4,500 จะเป็นเชิ้ตชายล้วนนะ แต่ถ้าเป็นเชิ้ตชายรวมหญิงจะอยู่ที่ 3,500 นะจ๊ะพี่จ๋า งานสวยนะคะ งานสวยงานเกรด A เน้นแบรนด์นะคะ สีสดใสนะคะ ที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้ oversize dress นะคะ อยู่ที่ 3,000 นะจ๊ะพี่จ๋า ที่พี่เห็นดอกไม้เยอะๆตรงนี้นะคะ ที่พี่เห็นดอกไม้เยอะๆตรงนี้นะคะ ตัวนี้ oversize blouse นะคะพี่จ๋า oversize blouse นะคะ oversize blouse อยู่ที่1,900นะคะ1,900นะจ๊ะพี่จ๋า1,900เสื้อ สาวอวบสวยๆนะพี่จ๋าเน้นเป็นสาวอวบแฟชั่นสวยๆนะคะ ใครอยากได้สาวอวบ แฟชั่นสวยๆนะคะ น้องแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ งานเขาสวยมากนะคะ งานเขาสวยมากนะพี่นะ งานเขาสวยมากพี่ดูความหวานของกระสอบนะคะ เสื้อยีนชายเท่าไหร่คะพี่นิสรา ถ้าใครรับตัวเป็น oversize blouse นะคะ อยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ Denim shirt มีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิสรา พัวพวงส่งรักนะคะ denim shirt จะมีเป็นรุ่นนี้นะพี่นะ denim shirt จะเป็นเชิ้ตยีนสีได้ไหมคะพี่จ๋า เชิ้ตยีนสีได้ไหมคะพี่นิสรา ตัวนี้เป็น denim shirt นะพี่นะ denim shirt เป็นเชิ้ตยีนสีนะพี่นะ เป็นมีสีตารางสีสก๊อตนะคะ เนี่ยพี่ดูสวยนะ ถ้าเอาเป็นตัวนี้ก็มีนะคะพี่จ๋า denim shirt นะ แต่ถ้าจะเอาเป็นเชิ้ตสียีนก็จะต้องรอตู้เข้านะพี่นะ อีกประมาณ 3-4 วันนะพี่นะ รอตู้เข้ามาอยู่นะ มาอีกเต็มเลยนะพี่นะ มาอีกเต็มเลยนะคะ ตัวนี้ man ยีนพรีเมียมนะคะ man ยีนพรีเมียมนะคะพี่จ๋า ใครอยากได้กางเกงยีนพรีเมียมนะคะ แนะนำทักมาเลยนะ ตัวนี้เป็นงาน มือสอง มือสอง มือสองแบบมือสองเกรด A พรีเมียมนะพี่นะ ตัวนี้เป็นมือสองเกรด A พรีเมียมนะคะ ตัวนี้การันตีให้ทุกตัวนะพี่นะ ตัวนี้การันตีให้ทุกตัวแบรนด์ล้วนนะคะพี่จ๋า แบรนด์ล้วนนะคะ ตัวนี้แบรนด์ล้วนนะ เป็นการงานกระสอบลูกพิเศษนะคะ เป็นงานกระสอบลูกพิเศษ ใครอยากได้แบบพรีเมียม เป็นพรีเมียม เป็นงานกางเกงยีนชายขาเดฟนะพี่นะ กางเกงยีนชายขาเดฟ ใครอยากได้กางเกงยีนชายขาเดฟก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ tracksuit นะคะ tracksuit นะคะ เสื้อวอร์มกางเกงวอร์มนะพี่นะ เสื้อวอร์มกางเกงวอร์ม ใครอยากได้เสื้อวอร์มกางเกงวอร์มขาแถบอะไรมีพร้อมนะพี่นะ เสื้อวอร์มกางเกงวอร์มเท่ๆนะคะพี่จ๋า ใครรับทักมาได้นะคะ tracksuit เสื้อวอร์มกางเกงวอร์มมีพร้อมส่งนะคะพี่จ๋า ตัวนี้เสื้อยืด oversize นะคะ เสื้อยืด oversize ถ้าใครรับทักมาได้นะคะ เสื้อยืด oversize USA นะคะ ตัวนี้เป็นงานเสื้อยืดเบอร์1นะคะ เสื้อยืดเบอร์1นะคะ man T-shirt number 1 นะคะ ถ้าใครรับทักมาได้นะคะพี่จ๋า ตัวนี้ skinny pants นะคะ skinny pants งานขาเดฟสีขาเดฟลายนะคะ ใครอยากได้งานขาเดฟสีขาเดฟลายนะคะ ไว้ใส่ไว้ขายลูกค้าใส่เที่ยวใส่ทำงานนะคะ ตัวนี้ขาเดฟสีขาเดฟลายนะคะ งานสวยมากนะ งานสวยมาก สีสุภาพ สีพาสเทลนะคะ สีพาสเทล สี earth tone นะคะ สีโทนแบบว่าเน้นขายดีนะพี่จ๋า เน้นขายดีนะคะ ไม่ใช่สีแรงๆ ไม่ใช่เช่นสีแดงนะ ของเราคือสีชมพู สีเขียวมิ้นท์ลายตารางอย่างเงี้ยพี่จ๋า ลายตารางอย่างเงี้ย สีสวยๆเนี่ย สีชมพูอ่อนๆนะคะพี่จ๋า หรือว่าจะเป็นลายน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ รีวิวเสื้อราคาเสื้อยีนสี สวัสดีค่ะพี่นิสรา ราคาเสื้อยีนสี อยู่ที่ 3,000 นะจ๊ะพี่จ๋าอยู่ที่ 3,000 นะคะ สวัสดีค่ะพี่ดา ตัวนี้จะไม่ได้เป็นวอร์มล้วนไม่ได้เป็นวอร์มล้วนนะพี่นะ ไม่ใช่วอร์มล้วนนะคะ แต่จะเป็นเสื้อบวกกางเกงนะพี่นะ เสื้อบวกกางเกง แต่ว่าแถบๆเยอะนะพี่นะ เสื้อบวกกางเกง แต่ว่าแถบๆเยอะนะจ๊ะพี่จ๋า ยังมีถุงเท้าขายไหมพี่จินจางถุงเท้าหมดแล้วนะ ถุงเท้าหมดแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า ตัวนี้กางเกงทรงลุงนะพี่นะ กางเกงทรงลุงแบรนด์นะคะพี่จ๋า กางเกงทรงลุงแบรนด์นะคะ แบรนด์โคตรเยอะนะพี่นะ แบรนด์โคตรเยอะนะคะ กระสอบนี้ตีว่าเป็น100ตัวนะคะ กางเกงทรงลุง100ตัว2,500ทุนตัวละ25แบรนด์อย่างเยอะนะพี่นะ แบรนด์อย่างเยอะนะพี่นะ พูดว่าแบรนด์ล้วนเลยยังได้นะคะพี่จ๋า พูดว่าแบรนด์ล้วนเลยยังได้นะคะ ถ้าใครรับกางเกงทรงลุงนะคะ 2,500 บาทเท่านั้นนะคะพี่จ๋า งานสวยๆหน้ากระสอบลูกใหญ่ตีว่า100ตัวเลย ไม่ต้องลุ้น100ตัวนะคะพี่จ๋า100ตัวชัวร์ๆทุนตัวละ25จ้ะพี่จ๋า100ตัวชัวร์ๆทุนตัวละ25นะคะพี่จ๋า ส่วนตัวนี้จะเป็น mini skirt นะคะ mini skirt นะคะ กระโปรงแฟชั่นนะคะพี่จ๋า ใครอยากขายกระโปรงแฟชั่น กระโปรงทำงาน กระโปรงใส่ไปเที่ยว งานรวมผ้านะคะ ยังมีถุงเท้าขายไหมสวัสดีค่ะพี่จริงจังถุงเท้าต้องรอเข้ามาน่าจะอีกประมาณสัก 4-5 วันนะพี่นะ ตู้กำลังมานะจ๊ะพี่จ๋าตอนนี้ตู้กำลังเดินทางมานะ ของมาเยอะมากนะพี่นะ ของมาเยอะมากนะคะ ของมาเยอะมากนะ ใกล้ถึงแล้วนะคะพี่จ๋าเดี๋ยวตู้ถึงปุ๊บน้องเปิดรีวิวให้ดูเลยนะพี่นะ สวยคุณภาพเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่จ๋า อ่ะตัวนี้ denim jacket นะคะพี่จ๋าเดี๋ยวปิดไลฟ์นี้เดี๋ยวจะลงรีวิว denim jacket ให้นะพี่นะ สวยอย่าบอกใครนะคะ สวยอย่าบอกใครนะคะพี่จ๋าชายรวมหญิง งานอย่างดีพี่จ๋างานอย่างดีนะคะพี่จ๋า น้องเปิดเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวน้องจะลงรีวิวให้ดูนะคะ denim jacket นะจ๊ะพี่จ๋า2,500 บาทนะพี่นะ2,500 บาท พี่ได้ลูกโตๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ได้ลูกโตๆแบบนี้เลยนะคะ denim jacket นะคะ ถ้าใครรับทักมาได้นะคะพี่จ๋า ตัวนี้ denim skirt นะคะ งานกระโปรงยีนนะคะพี่จ๋า งานกระโปรงยีนล้วนนะคะ งานกระโปรงยีนล้วนนะคะพี่จ๋า ใครอยากได้ก็ทักมาได้นะคะ งานสวยๆนะคะพี่จ๋า <coughs> งานสวยๆนะคะสำลักน้ำลายแล้วนะคะพี่จ๋าพูดรัวนะคะ ตัวนี้ white blouse นะคะพี่จ๋า white blouse นะคะ สวัสดีค่ะพี่อำไพ เสื้อลายสก๊อต 45 กิโลมีประมาณกี่ตัวจ๊ะประมาณ 200 ตัวค่ะพี่อำไพ 45 กิโลนะคะ พี่อำไพรับพี่อำไพทักมาในแชทนะ เพราะว่าตู้กำลังจะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องจะได้ลงชื่อจองไว้ให้พี่อำไพนะคะ เสื้อสก๊อตนะคะ เดี๋ยวตู้กำลังจะมาถึงแล้วนะพี่นะ ถ้าว่าไม่ได้ทักมาจองนะขากลัวมันจะมาถึงแล้วก็ไม่ทันเขานะพี่นะ พี่อำไพจะไม่ทันเขานะ เพราะว่าเสื้อลายสก๊อตมาไม่กี่ลูกแล้วก็คนจองกันเยอะแล้วนะคะพี่จ๋า พี่อำไพทักมาในแชทนะ ทักมาจองนะ ของถึงค่อยโอนนะจ๊ะพี่จ๋า ของถึงค่อยโอนนะคะพี่จ๋า ทักมาได้เลยนะ เสื้อลายสก๊อต 3,500นะจ๊ะพี่จ๋า เปิดรีวิวยีนชายไลฟ์สดอยากดูสวัสดีค่ะ พี่หนูดิง ยีนชายกางเกงยีนชายน้องจะบอกว่ามันเข้ามาพร้อมตู้นะจ๊ะพี่จ๋า มันเข้ามาพร้อมตู้นะคะ มีแต่พี่อำไพตัวใหญ่ๆก็มีนะ มันเป็นรวมไซส์นะ ของเราเนี่ยเป็นงาน USA ตัวไม่เล็กแน่นอนนะคะพี่จ๋า ตัวไม่จิ๋วนะพี่นะ ตัวไม่จิ๋วตัวไม่เล็กนะคะ ไซส์คนไทยใส่ได้นะคะ ไม่ได้ไซส์ตัวน้อยอะไรเงี้ยพี่จ๋า ไม่ได้ตัวน้อยตัวจิ๋วแน่นอนนะคะ ของเราเนี่ย งานไซส์ปกติไซส์เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้เป็นไซส์แบบเล็กๆนะพี่นะ เป็นงาน US นะคะ เป็นงานแบบเขาเรียกอะไรอะไซส์แม่บ้านนะพี่จ๋า ไซส์แม่บ้านนะ ไซส์ แบบอะไรอะ50 โล 60 โล 70 โล อะไรเงี้ยก็ใส่ได้อะไรเงี้ยนะพี่ คือเป็นไซส์เขาเรียกอะไรอะตัวไม่เล็กนะ เอาเป็นว่าตัวไม่เล็กนะพี่จ๋า พี่จะไม่เจอตัวจิ๋วตัวน้อยที่ว่าขายไม่ได้แน่นอนในของน้องนะพี่นะ ของน้องนี่ไม่มีตัวเล็กอะไรเงี้ยไม่มีนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นไซส์ปกตินะคะ พี่หนูดิงยีนชายเข้ามาพร้อมตู้นะ เดี๋ยวตู้เข้าปุ๊บ เดี๋ยวน้องส่งให้ดูนะพี่จ๋า โอ้โห แบตเหลือ 2%นะจ๊ะทุกคนจ๋า อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวแม่ค้าไปชาร์จแบตแล้วเดี๋ยวมาอีกทีนะ งานเด็กงานเด็กเข้ารอตู้เข้ามานะพี่จ๋า ใครรับอะไรทักมานะ ตัวนี้ไว้เบานะ เสื้อขาวแฟชั่นสวยๆเกรด A นะคะ ใครรับอะไรทักมานะ แบตแม่ค้าน่าจะกำลังจะหมดนะ ตอนนี้ของมีให้เลือกซื้อเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวดูรูปที่แม่ค้าโพสต์นะคะ ใครอยากได้อะไรก็ทักมานะคะ ของเยอะมากนะพี่จ๋า อยากได้อะไรทักมาได้เลยนะคะ งานคุณภาพเกรด A นะคะพรีเมียมงานกระสอบพี่ได้ลูกใหญ่นะคะ ถ้าใครสนใจอะไรทักมานะจ้าเดี๋ยวแม่ค้าปิดไลฟ์ก่อนนะคะ สนใจอะไรหรือว่าอยากจะถามอยากจะปรึกษาทักมาในแชทได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ยังไม่ซื้อไม่ว่ากันถามได้ตลอดจ้า ทักมาในแชทนะจ๊ะพี่จ๋าขอบคุณค่ะ